เสร็จแล้วพอโหลดทุกอย่างเสร็จสรรพ แล้วก็คลิกส่ง รอไม่นานนะ อาจจะภายในชั่วโมงนั้นด้วยซ้ำไป ทางสถานทูตก็จะส่งอีเมลกลับมาว่า ถ้าเอกสารเราครบนะ ถ้าเราโหลดครบตามที่สถานทูตต้องการแล้วนะ <coughs> ทางระบบก็จะส่ง ส่งอีเมลกลับมาหาเราให้เราเข้าไปปริ้น ใบที่ขอ เดินทางเข้าประเทศเรียกว่า เขาเรียกว่าใบ COE นะ Certificate of Entry คือใบขออนุญาต เข้า ประเทศปลายทาง ก็จะออกเป็นหนังสือตาครุฑเป็นหนังสือทางราชการนะคะที่ทางสถานทูตออกให้เราใบนี้สำคัญเราจะต้องปริ้นออกมา <coughs> ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อด้านล่าง เซ็นชื่อข้างล่างเขาจะมีช่องให้เราเซ็นชื่อนะคะ นั่นแหละ พอสถานทูตอนุมัติใบอนุญาตให้เราเดินทางเข้าประเทศไทยได้เรียกว่าใบ COE นี้นะคะ เสร็จแล้ว <coughs> เรามีตั๋วเครื่องบินแล้วใช่ไหม ใบที่ได้รับสิทธิ์การกักตัวแล้ว แล้วก็ใบ COE แล้วนะคะคือใบอนุญาตให้เดินทางเข้าสู่ ราชอาณาจักรไทยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ขั้นตอนต่อไปที่จะทำคือ เราต้องไปตรวจ โควิด นะ ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงก็คือ 3 วัน 3 วันก่อนวันเดินทาง ก่อนวันเดินทางคือไม่ใช่ก่อนวันเดินทางออกจากประเทศนอร์เวย์นะก่อนวันเดินทาง จากสายการบินที่จะบินเข้าสู่กรุงเทพมหานครของพี่คือ วันที่ 8 ก็คือจากนครแฟรงก์เฟิร์ตมากรุงเทพคือวันที่ 8 แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ก็เดินทางออกจากนอร์เวย์วันที่ 8 นั่นแหละ ซึ่ง เราใช้เวลาไม่นานแต่สำหรับบางคนเดินทางก่อน 1 วันแล้วก็มา นอนค้างที่ ประเทศที่จะ ขึ้นเครื่องต่อมาประเทศไทยเนี่ยอีก1คืนอันนั้นอ่ะต้องระวังให้ดี นะต้องเช็คถ้าคุณมีการแบบ นอนค้างคืนเพื่อรอเที่ยวบินถัดมาที่จะมาถึงประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องไปตรวจ ให้ cover อ่ะก่อนที่จะขึ้นเครื่องที่จะมาประเทศไทยอ่ะ ไม่เกิน3วัน นะ นั่นแหละ แต่พี่อ่ะ จองเวลาของ โรงพยาบาลที่จะไปตรวจโควิด แล้วก็จะไปเอาใบ Fit to Fly นะคะเขาเรียกใบ Fit to Fly คือ การตรวจสุขภาพ ว่าเราอ่ะมีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวร้ายแรง ไม่มีโรคติดต่อไม่คือสุขภาพแข็งแรงพร้อมเดินทางอ่ะแล้วก็ไม่ป่วยเป็นโควิดนี่คือสำคัญ นะเขาก็จะออกใบ Fit to Fly ให้เรานะคะ Fit to Fly ใบเนี้ยสำคัญซึ่งสายการบิน ที่เราเช็คอินน่ะเขาจะเอาเขาจะเลิกเขาต้องดูใบนี้ถ้าเราไม่มีใบนี้นะ ไม่มีใบตรวจโควิดไม่มีใบ Fit to Fly ใบเนี้ยเราจะไม่ได้ขึ้นเครื่องตั้งแต่ต้นทางเลย ใบนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก็ ก่อนเดินทาง72ชั่วโมงคือ3วัน 3วันก่อนเดินทางเราต้องไปเอาใบ ตรวจโควิดว่าเราปลอดภัยดีไม่ติดเชื้อ แล้วก็ Fit to Fly สุขภาพแข็งแรงพร้อมเดินทางนะคะ